ในระยะตั้งครรภ์นั้น ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง คุณแม่จะต้องการพลังงานและสารอาหารมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อใช้ในการสร้างต่อมน้ำนม สร้างรกและสายสะดือ รวมถึงการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ อาหารและโภชนาการจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลทารกในครรภ์และสุขภาพของคุณแม่ และเพื่อให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นไปตามเกณฑ์ คุณแม่ควรได้รับโภชนาการขณะตั้งครรภ์ที่เหมาะสม ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว หญิงตั้งครรภ์ควรได้รับพลังงานประมาณ 2,300 กิโลแคลอรี่ต่อวัน โดยจะสามารถแบ่งอาหารออกเป็นหมวดและปริมาณต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ หมวดเนื้อสัตว์ หญิงตั้งครรภ์ควรทานเนื้อสัตว์ประมาณ 12 ช้อนกินข้าวต่อวัน สามารถเลือกทานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ ปลา ไข่ หรือเต้าหู้ โดยเลือกเป็นส่วนที่ไม่ติดมันหรือติดหนังนะคะ หมวดข้าวแป้ง ควรได้รับ 9 ทัพพีต่อวัน ตัวอย่างอาหารในหมวดนี้ได้แก่ ข้าว ขนมปัง เส้นต่างๆ เผือก มัน ข้าวโพด ฟักทอง เป็นต้น หมวดผัก ควรได้รับ 6 ทัพพีต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียว เช่น คะน้า ตำลึง ผักกาด หรือผักอื่นๆ ตามต้องการค่ะ หมวดผลไม้ควรได้รับ 6 ส่วนต่อวัน โดยผลไม้ 1 ส่วนจะเท่ากับกล้วยหอมครึ่งผล กล้วยน้ำว้า 1 ผล ฝรั่งขนาดกลางครึ่งผล มังคุดหรือเงาะ 4 ผล แตงโมหรือสับปะรด 6-8 ชิ้นคำ เป็นต้นค่ะ หมวดไขมัน ควรได้รับไขมัน 5 ช้อนชาต่อวัน โดยได้จากน้ำมันพืชหรือถั่วลิสง เป็นต้นค่ะ หมวดนม คุณแม่ตั้งครรภ์ควรดื่มนมประมาณ 2-3 แก้วต่อวัน โดยจะต้องเลือกเป็นนมรสจืดที่มีไขมันต่ำด้วยนะคะ และหมวดน้ำตาล คุณแม่ควรได้รับน้ำตาลไม่เกิน 5 ช้อนชาต่อวันค่ะ และนอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงแร่ธาตุที่สำคัญ ได้แก่ เหล็ก ไอโอดีน โฟเลต และแคลเซียมอีกด้วยค่ะ ซึ่งหากคุณแม่ขาดแร่ธาตุเหล่านี้ จะส่งผลให้คุณแม่และทารกที่เกิดมามีสุขภาพไม่สมบูรณ์ค่ะ โดยแหล่งอาหารที่มีแร่ธาตุเหล่านี้ เริ่มจากธาตุเหล็ก พบได้มากในตับ เลือด เครื่องในสัตว์ ไข่แดง เนื้อสัตว์สีแดง เช่น เนื้อหมูหรือเนื้อวัว รวมถึงผักใบเขียวต่างๆ เช่น ผักโขม คะน้า บรอกโคลี โดยควรทานร่วมกับอาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่น ฝรั่ง ส้ม มะขามป้อม เพราะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีค่ะ ถัดมา อาหารที่มีไอโอดีนสูง ได้แก่พืชและสัตว์ทะเล สาหร่ายทะเลแห้ง เกลือทะเล หรือเกลือเสริมไอโอดีนค่ะ แร่ธาตุตัวถัดมาก็คือโฟเลต สามารถพบได้ในไข่ ถั่วเขียว อะโวคาโด ผักใบเขียวเข้ม เช่นผักโขม บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ผลไม้รสเปรี้ยว เช่นส้ม สับปะรด ฝรั่ง เป็นต้นค่ะ และสุดท้าย แคลเซียม อาหารที่มีแคลเซียมสูงได้แก่ นม ผลิตภัณฑ์จากนม หรือว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยก็มีแคลเซียมสูงเช่นกันค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ได้รับยาเสริมธาตุเหล็ก ไม่ควรทานร่วมกับนม ชา หรือกาแฟนะคะ เพราะอาหารเหล่านี้จะเข้าไปขัดขวางการดูดซึมของธาตุเหล็ก หากต้องการทานควรเว้นระยะห่างจากการทานยาเสริมธาตุเหล็กประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ สำหรับหญิงตั้งครรภ์ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ อาหารรสจัด อาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุก อาหารหมักดอง เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ และน้ำอัดลม ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอวันละ 8-10 แก้ว พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ทำงานหรือยกของหนักเกินไป ออกกำลังกายพอประมาณ และงดการสูบบุหรี่ ทานยาบำรุงให้ครบตามแพทย์สั่ง และหากพบอาการผิดปกติใดๆ ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ